อันนี้ก็เป็นส่วนด้านหลังของที่พักเรานะครับ ที่นั่งทานอาหารกลางวันเมื่อสักครู่ แล้วขอปิดประตูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำลมหนาวแบบบาดจริงๆนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของที่นี่นะครับ ก็ อยู่ในตัวห้องพักเลยนะครับ ต้องเดินลงไปเป็นบันไดเล็กๆ2ขั้นนะครับ มีโถสุขภัณฑ์ โอ้ย พื้นอย่างเย็น โอ้ย โอ้ยพื้นกระเบื้องโคตรเย็น เหมือนเดินบนลานไอซ์สเก็ต โอ้ยนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็มีอ่างล้างหน้า มีชั้นวางของ มีกระจกอะไรพวกนี้นะครับ โฟมล้างหน้า แชมพูอะไรพวกนี้ต้องเอามาเองนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีให้ นะครับ นี่เครื่องช่วยชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ปกติเราจะรู้จักแต่เครื่องทำน้ำอุ่นที่มันเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้ระบบแก๊สนะครับ ดูจากฉลากด้านข้างนะครับ จะสังเกตเห็นว่า แก๊ส type นะครับ ใช้ LPG หรือก็คือก๊าซหุงต้มนั่นเองนะครับ ผมเห็นถังของปตท.อยู่ข้างนอกด้วยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สทำงานยังไง ถ้าเราดูตรงแผงควบคุมนะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มที่ปรับแรงดันน้ำนะครับ ความเบาความแรงของน้ำนะครับ ปุ่มที่ปรับ หัวแก๊สนะครับ จะสังเกตได้ว่าเขียนว่า 3 แถว 1 แถวนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ยพอใช้ ความร้อนที่เป็นระบบแก๊สนะครับ มันก็จะมีหัวเตาอยู่ทั้งหมด 3 หัวนะครับ 3 แถว ถ้าอากาศหนาวมากเราก็ปรับเร่งไปที่ 3 แถวนะครับ ถ้าไม่ค่อยหนาวก็บิดกลับมาที่ 1 แถวหรือ 2 แถวตรงกลางก็ได้นะครับ ผมตั้ง 3 แถวไว้ก่อนเพราะวันนี้ค่อนข้างหนาว นี่เหยียบพื้นยังแบบยังสั่นอยู่เลย พื้นเย็นมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับ ปกติก็ตั้งค่าไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเครื่องทำงานยังไงเอ่ย สวิตช์เปิดปิด อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นี่คือก๊อกเปิดฝักบัวตามปกตินะครับ นี่สายฝักบัว นะครับ สายฝักบัวตามปกติก็ต่อมาจากเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวก๊อกเหมือนเปิดฝักบัวทั่วๆไปนะครับ เวลาที่คุณเปิดก๊อกตัวนี้เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ เสียง spark นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองในช่องนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นเปลวไฟนะครับ นี่ ถ้าเราหมุนกลับมาที่1แถวนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราบอกกันหัวแก๊สถ้าใช้1แถว นะครับ เห็นไหม มันก็จะเขาเรียกอะไรอะ เปลวไฟก็ไม่ได้อัดแน่นนะครับ เท่ากับ 3 แถว นี่คือ 3 แถวนะครับ แน่นกว่า นะครับ นี้เป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับ สังเกตดูถ้าผมหมุนอุณหภูมิกลับไปที่อุณหภูมิน้อยนะครับ ก็เหมือนการหรี่เตาแก๊สทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าผมเร่งมาที่อุณหภูมิแรงสุดนะครับ นะครับ เหมือนกับการใช้งานเตาแก๊สทั่วไปเลยนะครับ ก๊อกน้ำนะครับ ก็จะนำน้ำจากด้านนอกเข้ามาพักเอาไว้ในกล่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้น้ำในหม้ออุ่น แล้วก็ปล่อยออกมาตามสายฝักบัวนะครับ มาสู่ตัวเรา มันจะมีตัวเลขที่บอกอุณหภูมินะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 54-55 องศานะครับ นี่คือปกติ รีสอร์ทหรือโฮมสเตย์บ้านพักของชาวเขาที่อยู่ตามดอยหรือตามที่สูงนะครับ มักจะใช้ เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สทั้งหมดนะครับ อาจจะเพราะว่าบางทีระบบไฟฟ้ามันไม่ค่อยเสถียรไฟมันกระชากหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วเครื่องมันจะเสียง่าย เขาก็เลยใช้ระบบนี้กันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แล้วก็พอเราปล่อยน้ำมานะครับ ออกมาจากฝักบัวนะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยว่านี่ มันจะเกิดควัน นะครับ เพราะว่าน้ำร้อนนะครับ มาเจอกับผนังที่เย็น อันนี้ผมหันฝักบัวไปทางผนังนะครับ น้ำร้อนมาเจอผนังที่เย็น เจอพื้นที่เย็นนะครับ มันก็ กลายเป็นไอน้ำเป็นหมอกอย่างเงี้ยนะครับ เกิดขึ้น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแก๊สหนึ่งถังอาบได้กี่ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวห้องน้ำนะครับของโฮมสเตย์ที่บนดอยอินทนนท์นะครับ